สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาเคลื่อนไหว ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือนะ หรือว่ามีเรื่องของโอกาสนะคะ ในเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือการเงินบางส่วนเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ตำแหน่งของเตรียมปรากฏไพ่ถ้วยนะคะ เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์ความรักนะคะ หรือว่านะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นเดือนที่ต้องปรับตัว ก็ปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีเรื่องของการไปดูแลเด็กฝึกอบรมงานนะคะ หรือว่าธุรกิจการค้าก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนทำงานหรือกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กนะ หรือว่าจะเป็นเดือนที่มีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานหรือบริวารด้วยนะคะ ไพ่นี้คือไพ่ความสุขความรักนะคะ แล้วก็ไพ่คนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะ มีเรื่องของความรู้สึกดีๆ บางคนนี่ไม่ได้มีกลุ่มคนแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะ แต่เป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะมีเรื่องของความกระชุ่มกระชวยนะคะ หรือมีเรื่องของความที่อยากรู้สึกที่จะกลับไปในวัยเด็กอีกรอบนึงนะ กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกรอบนึงก็ได้นะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะ หรือว่าคนที่มีสัมผัสที่หกนะคะ ค่อนข้างดีด้วยนะ เป็นไพ่ที่เหมือนว่าเดือนนี้เราต้องเชื่อตัวเองนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าคนรักเนี่ยถ้ามาทักนะคะ ก็ถือว่านะคะ มีสถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะ หน้าที่จะยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาให้ความรักนะคะ หรือให้การสนับสนุนกันอยู่ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเดือนนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะ อาจจะเข้ามานะคะ ผลักดันทำให้เกิดการขยายงานนะคะ หรือทำให้ธุรกิจการงานค่อนข้างนะคะ ส่งผลดีมากๆเลยในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเดือนนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะ โดยเฉพาะอาจจะมีข่าวดีกับคนในบ้าน คนในบ้านนำในเรื่องของข่าวดีนำโชคมาให้ เรื่องของความรัก เรื่องของความสุขนะคะ เรื่องของข่าวดีต่างๆ รวมถึงธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวดีมากๆด้วยนะคะ ตัวบ้านหรือตัวร้านนี่ดึงดูดในเรื่องของความรัก แล้วก็ดึงดูดในเรื่องของการทำงาน และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีเรื่องของสัญญาบางอย่าง หรือมีเอกสารเกิดขึ้นบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้าง เป็นปัญหาเล็กๆอ่ะ แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ให้การช่วยเหลือกันอยู่ คือบางคนนี่ห่างกับญาติมานานละนะ แต่ว่าอยู่ดีเดือนนี้ญาติอาจจะส่งข่าวมานะคะ ส่งมาให้กำลังใจ ซึ่งยังทำให้ตำแหน่งนี้นะคะ ยังเข้ามาสร้างความสบายใจสำหรับคนที่เกิดราศีธนูอยู่ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายหรือความกังวลใจในเรื่องของบริวารบ้าง แต่ถือว่านะคะยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ บริวารอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการทำงาน คือบางคนที่บริวารต้องมาทำงานแต่เช้านะคะ ยันค่ำเลยนะ หรือมาทำงานดึกกับเช้าแบบนี้นะคะ หรือมีความคิดที่จะหาบริวารน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือมาทำช่วงเช้าช่วงค่ำเพิ่มนะ นี่มันก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีความคิดในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าตำแหน่งของบริวารนี่ก็ยังสร้างรายได้แหละ หรือยังทำให้เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีธนูอยู่ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าตำแหน่งของลูกหรือหลานยังเข้ามานะคะ สนับสนุนด้านการเงินอยู่ หรือยังมีเรื่องของความเข้าใจกัน หรือยังปรับกันได้นะคะ บางคนลูกหลานอาจจะมีความคิดที่จะซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านหรือมีความคิดที่จะลงทุนน่ะนะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยไปช่วยเหลือกันน่ะนะคะ หรือให้คำแนะนำกันด้วยนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ยังเกิดโอกาสอยู่นะ และตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีนะคะ เพื่อนร่วมงานยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานอยู่ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือ เดือนนี้มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องของไพ่การช่วยเหลือเกิดขึ้นเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาไปได้นะ โดยเฉพาะคนผิวขาว นะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เป็นอย่างดี คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความคิดนะคะ แง่ลบๆอยู่นะ เพราะบางคนเนี่ยสถานการณ์ออกมาดีหมดเลย แต่ในใจนี่ยังขาดความเชื่อมั่นนะ ยังมีเรื่องของความเหนื่อย ยังมีความกลัว มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือยังกังวลใจในเรื่องของการเงินอยู่ ฉะนั้นอย่ามองโลกในแง่ร้ายนะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าถ้ามีความคิดมีไอเดียอะไรให้เอามาใช้เลย ให้เริ่มต้นทำเลยนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจ ธุรกิจการงานต้องเน้นในเรื่องของการบริการเป็นหลัก หรือคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถือว่าสามารถทำได้โดยเฉพาะไอเดียของตัวเองเนี่ยนะคะ ถือว่าเกิดประโยชน์เลยแหละ บางคนมีความคิดที่จะเจาะกลุ่มธุรกิจสื่อออนไลน์นะคะ ก็ถือว่าสามารถเรียนรู้นะ หรือพัฒนาได้ หรือบางคนมีความคิดที่อยากจะมีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้น ก็ไปสมัครงานทางสื่อออนไลน์เอาไว้นะคะ ก็ถือว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ และปัญหาต่างๆเนี่ยนะก็คือ ยังมีคนให้การช่วยเหลือด้วยนะ คนรักคนใกล้ชิด คนในครอบครัวนะคะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือในทุกๆเรื่องนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีธนูนี่ต้องบอกว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏไพ่แปดไม้นะ ถือว่าธุรกิจการงานก็ยังเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ต้นเดือนนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี อาจจะเป็นเดือนที่ไปเริ่มต้นงานไปฝึกงานไปอบรมงานนะคะ หรือไปลองงาน หรือว่าธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ยังถูกให้การสนับสนุนอยู่ คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีไปแล้วในช่วงต้นเดือนก็จะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือเข้ามาสนับสนุนธุรกิจการงานด้วย ซึ่งถือว่ายังเกิดโอกาสในทุกๆเรื่อง พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหว ก็จะต้องมีเรื่องของการเคลื่อนไหว นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการลงไปนะคะ ในเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่หรือสร้างผลงานให้มากๆ ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจหรืองานแน่นอน คือต้องมองว่าบางคนนี่รอในเรื่องของการโปรโมทนะคะ ถือว่าจะได้โปรโมทแน่นอนนะเพราะไพ่การทำงานเด่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเดือนนี้นะคะ จะมีการประกาศผลงานนะ มีการประกาศรายชื่อนะ นี่ถือว่าได้เลยนะคะ แล้วก็บางคนนี่ไปสมัครงานนะคะ หรือไปสอบงานข้าราชการเอาไว้ มีโอกาสจะได้ไหมนะคะ ได้แน่นอนนะคะ เพราะไพ่ออกมาค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานประจำนะคะ มีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะ หรือได้บรรจุหรือเปล่านี่ถือว่าได้นะคะ เพราะว่าไพ่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นไพ่งานที่ดีอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความขยันก็ดีด้วย ไพ่การช่วยเหลือก็เกิดขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ในเรื่องของความสุขความสบายใจ ไพ่กัลยาณมิตรนะคะ ไพ่ที่ดีก็เข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะ ซึ่งทำให้สถานการณ์นะคะ ของคนที่เกิดราศีธนูค่อนข้างส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าบางคนมีที่มีทางให้คนเช่านะ มีห้องมีล็อกให้คนเช่าแล้วกินรายได้ตรงส่วนนี้ หรือกินรายได้ตรงส่วนต่างอันนี้ถือว่าเกิดโอกาสนะคะ แต่คนไหนที่ไม่มีในเรื่องของการสร้างรายได้ช่องทางนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ โดยเฉพาะบางคนนี่ไปเช่าพื้นที่ช่วงค่ำช่วงกลางคืนขายของ อาจจะมีเรื่องของรายได้เข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดโอกาสในหลายๆเรื่องนะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่การเงินนะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่หกเหรียญเข้ามานะคะ ก็การเงินยังหมุนเวียนดี หรือได้รับการช่วยเหลือด้านการเงิน แต่ไพ่การเงินนะคะก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายเงินแหละก็ยังเข้าขวาและออกซ้ายอยู่ คือได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปนะคะ แล้วก็คนที่เกิดราศีธนูนี่ยังมีความกังวลใจด้านการเงินนะ ฉะนั้นมองว่าบางคนยังเป็นหนี้ที่ต้องผ่อน หรือว่าธุรกิจที่ลงทุนเนี่ยมันยังต้องหมุนเวียนนะคะ หรือว่าต้องได้มาแล้วจ่ายหรือหรือว่าในเรื่องของการลงทุนต่อเนื่องกันออกไปอ่ะนะคะ การเงินก็เลยยังมีเรื่องของความกังวลใจบ้างนะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนมีปัญหาด้านการเงินเนี่ยยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่ถ้าคนไหนไม่มีปัญหาด้านการเงิน ก็หมายความว่ากำลังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่มองว่าการเงินยังดีนะ เพราะคนที่เกิดราศีธนูต้องบอกว่าเป็นคนที่หาการเงินเก่ง มีทรัพย์มีการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินนะที่ยังสร้างรายได้ให้กับตัวเองหรือธุรกิจการงานน่ะยังส่งผลในเรื่องของการเงินอยู่นะคะเดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนที่การเงินยังเกิดสภาพคล่อง แต่ยังเป็นเดือนที่ยังมีการหมุนจ่ายในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ก็ให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะในช่วงต้นเดือน พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้ว งานเกิดการเคลื่อนไหวดีมากขึ้น งานมากขึ้น การเงินก็จะกลับมาเกิดสภาพคล่อง แล้วมีการเงินที่เคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนนะคะ บางคนมีรายได้มาจากเงินมรดกด้วย มีเรื่องของการเงินที่มาจากการฟ้องร้องคดีนะคะ หรือมีการเงินบางส่วนเข้ามานะ ซึ่งก็ถือว่ายังเกิดโอกาส บางคนที่ลงทุนมานานแล้ว เก็บเงิน ออมเงินมานานแล้วอาจจะครบกำหนดได้ในเรื่องของการเงินหรือได้ดอกเบี้ยออกมา อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนะคะ บางคนนี่มีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนพบรักจากสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าอาจจะพบรักกับคนที่ผิวคล้ำอ่ะ หรือผิวขาว เข้ามาพัวพันนะ เป็นรักต่างวัย หรือว่าบางคนนี่คนเก่าๆนี่อาจจะกลับเข้ามา บางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วค่อยๆเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้มองว่าคนโสดมีโอกาสนะที่จะพบรักที่ดี หรือพบรักที่สามารถพัฒนาได้นะคะ พบรักที่เป็นคู่อุปถัมภ์กันน่ะ อันนี้ถือว่ามีโอกาสนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันมาก่อน แต่ก็พยายามปรับกันนะ เพราะว่าเป็นคู่ที่ความคิดค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็คู่ครองของเราอาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะ ขี้บ่นจู้จี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างระแวงสงสัยด้วยนะคะ แต่ก็พยายามปรับกันมาก่อนแล้ว พูดกันช่วยเหลือกันมาก่อน เดือนนี้ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่นะคะ เป็นความรักที่ดีแหละ อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ยังปรับกันได้นะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังให้เกียรติกันด้วยนะคะ ก็สามีก็ยังยกย่องอ่ะ เป็นภรรยาเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็คุณภรรยาก็ยังให้การอุปถัมภ์สามีเป็นอย่างดีนะคะ ฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามก็ยังกลับมาเคลียร์ใจกันได้นะ หรือยังให้ความยุติธรรมกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนมีปัญหาด้านสายตา มีเรื่องของการอักเสบภายในนะคะ โดยเฉพาะช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะ บางคนเป็นกรดไหลย้อน นะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดี แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวในร่างกายด้วย น้ำเหลืองไม่ค่อยดีอ่ะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะ บางคนนี่นอนไม่เพียงพอเลยนะคะ แล้วก็บางคนนี่หลับๆตื่นๆด้วยนะ บางคนไม่ใช่ว่านอนไม่พอหรอก ดูหนังดึกนะคะ ดูซีรีส์อย่างเงี้ยนะ ก็ทำให้มีเรื่องของการนอนไม่เพียงพอบ้างนะคะ แล้วก็บริเวณที่นอนนี่ต้องดูด้วยนะ อย่าเปิดไฟนอนนะ แล้วก็แสงไฟไม่ควรส่องโดนตัว มันจะทำลายในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือทำให้เกิดโรคสมองได้นะคะ แล้วก็นะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ ปวดกระดูกไขสันหลังนะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้คือเรื่องของการดื่มน้ำนะ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะ คนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์เห็นไพ่การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ถือว่ามีโอกาสนะ ส่วนคนที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ก็ถือว่าบุตรที่จะมาเกิดจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องดูแลใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของบุตรหลานหรือบริวารด้วยนะ ซึ่งต้องไปเตือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานเป็นเดือนที่เหนื่อยแหละสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ อาจจะมีคนเข้ามากดดันบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำงานแล้วธุรกิจการงานยังต้องลงไปควบคุมหรือบริหารด้วยตัวเอง บางคนเนี่ยเดือนนี้อาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนระบบโครงสร้างงานด้วยนะ คือปรับบุคคลให้เหมาะสมกับเรื่องของการทำงาน แต่ไพ่ใบนี้ถ้าคนไหนไปสมัครงานเนี่ยจะถูกเรียกสัมภาษณ์นะนะหรือมีโอกาสในเรื่องของการทำงานนั่นเอง แต่ไพ่ดาบก็คืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับงานเราต้องทำเราต้องเจรจา ไม่เหนื่อยไม่ได้งานอะนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานอาจจะมีอุปสรรคแต่สามารถแก้ไขไปได้ ให้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ว่าจะมีเรื่องของการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะ แต่ว่ารายได้การเงินยังไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้นี่มันยังมีการเงินที่ยังหมุนอยู่นะ ก็ตรงกันนะ คือได้เงินมาก็เข้าขวาแล้วออกซ้าย แต่ไพ่ใบนี้ถ้าควบคุมเรื่องของการเงินดีๆ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการค้าการขายเนี่ยนะคะ จะทำให้เรื่องของรายได้การเงินนะคะ เติบโตนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่ยิปซีสรุปว่าสำหรับคนโสดยังไม่พร้อมอ่ะที่จะเปิดรับในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์รักที่เข้ามาอาจจะเป็นปัญหารักที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้กันอะ พบรักต่างถิ่นแดนไกล นะคะ หรือว่าช่วงเวลาไม่ตรงกันนะ ฉะนั้นคนโสดก็ควรที่จะเปิดรับในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ยังเห็นไพ่ความรักที่ดีเข้ามาอยู่นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาการบางคู่แบบไม่ได้เจอกันเลยอะอยู่บ้านหลังเดียวกันนะ แต่ทำงานกันคนละช่วงเวลา บางคนทำกะเช้ากะดึกแบบเนี้ย เวลาไม่ตรงกันอันนี้ต้องหาเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ หรือบางคู่ก็อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันนะ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของอารมณ์ให้เยอะๆหน่อย ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ไพ่ยิปซีก็บอกว่าสรุปแล้วสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะอยากเตือนนิดนึงก็คือ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอะ คิดมาก คนที่คิดเยอะคิดมากเนี่ยบางทีจะเป็นโรคสมองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการร้อนในในช่องปาก แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ แต่ถือว่าใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามก็ยังดูแลสุขภาพไปได้นั่นแหละ แต่ให้ลดความเครียดลง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการร้อนในต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าเดือนนี้งานหนัก งานเหนื่อย ความรับผิดชอบเยอะนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของบริวารด้วยนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานต้องแบกรับในหลายๆเรื่องนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเข้ามาด้วยนะ แต่ถือว่าการทำงานมันยังเกิดโอกาสนะ ความรับผิดชอบหรือว่าในสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ยังทำให้เกิดช่องทางอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่าสรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ อาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่รายได้การเงินยังได้รับการช่วยเหลืออยู่ แต่ยังถูกควบคุมจากผู้ใหญ่อยู่ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของการเงินเรื่องของงบประมาณต่างๆ หรือเข้ามาตรวจสอบ หรือคนที่เกิดราศีธนูเองนะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เพราะอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ยังเป็นไพ่การเงินที่ยังได้รับโอกาสหรือการช่วยเหลืออยู่ แต่อาจจะมีปัญหาติดขัดหรือล่าช้าบ้างนะ แต่ยังเกิดโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะก็เป็นความสัมพันธ์รักที่มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีสำหรับคนโสดนะ คือบางคนที่คุยกันมาต้องนานละแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ มีความคิดว่าจะพาไปเจอคนในครอบครัว ไปเจอผู้ใหญ่ในครอบครัวแบบนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดอาจจะต้องแบบพยายามนะปรับตัวให้เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะอะไรที่สามารถเข้าไปหยิบจับได้เข้าไปทำให้เกิดความกระตือรือร้นน่ะให้ผู้ใหญ่เกิดความชื่นชมชื่นชอบก็ควรที่จะหยิบจับนะหรือช่วยเหลือด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันบ้างแหละแต่ยังปรับกันได้ก็คือปัญหาเรื่องไหนปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะมีปัญหากวนใจบ้างนะหรือทำให้เรื่องของความรักได้รับผลกระทบได้แล้วก็คนที่เกิดราศีธนูอาจจะต้องเข้าไปดูแลใส่ใจญาติผู้ใหญ่นะของคู่ครองรักให้เยอะๆนะคะแต่ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะแต่อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างแหละอันนี้ต้องไปปรับกันส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะถือว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพบางคนที่เข้าโรงพยาบาลนะหรือมีอาการเจ็บป่วยกระทันหันนะคะแล้วก็มีปัญหาโรคเครียดนะมีอาการปวดศีรษะหรือปวดสมอง โรคประสาทนะอันนี้ให้ไปลดความเครียดลงนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์เดือนนี้ดีนะโดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยจะมีโอกาสดีเรื่องของการทำงานหรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีก็จะได้ข่าวดีจากคนที่อายุน้อยกว่าบุตรหลานบริวารลูกน้องจะได้คนเก่งคนขยันนะคะคนซื่อสัตย์เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะหรือนำข่าวดีในเรื่องของการทำงานมาให้การเงินนี่รายได้ดีนะจะมีโชคมีทรัพย์การเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังปรับกันได้นะคะก็ถือว่ายังเป็นคู่อุปถัมภ์กันแหละนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความต่างบ้างเรื่องอายุบ้างนะนี่ให้ไปเคลียร์ใจกันหรือพยายามใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเป็นเดือนที่เราต้องจัดการเรื่องลูกนะคะฉะนั้นก็ถือว่านะคะลูกก็จะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้นะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนี่ธุรกิจถ้าขยายดีๆเนี่ยเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าเลยนะคะต้องขยันมากๆนะคะจะมีการเคลื่อนไหวเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างเยอะและประสบความสำเร็จด้วยนะคะคนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานจะได้งานนะเพราะไพ่การทำงานเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองคนอื่นอาจจะสมัครยากแต่ตัวเองนี่สมัครง่ายนะคะแต่ขอให้ขยันนะคะแล้วก็เข้าหางานให้เยอะๆหน่อยคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ถือว่าการทำงานจะมากขึ้นจะเหนื่อยแต่ถือว่าความก้าวหน้าก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันคือบางคนที่เป็นเดือนบางทีทำงานเยอะนะแต่ไม่ก้าวหน้าแต่นี่คือทำมากก็ก้าวหน้ามากนะคะแล้วก็เกิดผลงานเยอะด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานการเงินมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักมักพบรักจากการทำงานนะพบรักจากการติดต่องานจะได้คู่ขยันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่สดชื่นนะคะแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะต่างคนต่างเป็นคนสร้างครอบครัวแหละหรือขยันมากๆเลยฉะนั้นไอ ในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีปัญหาตรงที่ว่าต่างคนทำงานมากเกินไปไงไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันเท่าไหร่ก็ไปหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนี่ดีนะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ย โดดเด่นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ดี คุณสุภาพบุรุษนี้ดวงนารีอุปถัมภ์ หรือว่าอาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือเข้ามาอุดหนุนสินค้านะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะส่วนในเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักค่ะจะพบรักที่เป็นคู่อุปถัมภ์กันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะบางคู่นี้กำลังรู้สึกว่าเนี่ยคนที่เราคบหาอยู่นะเป็นคู่แท้หรือเปล่าคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกแต่อยู่เฉยๆความคิดนี้มันแวบขึ้นมานิดนึงเอ๊ะใช่คู่กันหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคู่กันนะคะแล้วก็เป็นความรักที่อุปถัมภ์กันด้วยนะคะแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะงานมงคลงานมั่นนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คือคนวันอังคารนี่คุณผู้หญิงอ่ะจะเข้ามานำโชคให้นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเหมือนกันเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการทำงานหรือความคิดไอเดียแล้วเกิดธุรกิจใหม่ๆนะคะรวมถึงธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ต่างๆนะก็จะมีข่าวดีคนที่สมัครงานนะในเรื่องของขับสมัครงานทางออนไลน์อ่ะก็อาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีนะคะหรือได้งานนะคะถือว่าการทำงานหรือการเริ่มต้นก็ดีนะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินที่ยังมาจากการทำงานอยู่หรือการลงทุนต่างๆก็ยังทำให้เกิดกำไรนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีเสน่ห์มากจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะบางคนที่พบรักจากสื่อออนไลน์เลยนะ แล้วก็นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะได้เริ่มต้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะยังเป็นความรักที่สดชื่นอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะถ้าทำธุรกิจด้านการเงินการบัญชีนี่ถือว่าถูกโฉลกถึงไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าการทำงานได้รับการอุปถัมภ์หรือได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การอุปถัมภ์นะคะหรือให้โอกาสส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้นี่บางคนมีเรื่องของการเงินช่วยเหลือนะหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินหรือมีเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะถือว่าการเงินยังดีนะคะเพียงแต่นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยไพ่หกเหรียญเนี่ยนะก็คือยังเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินมากอยู่นะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงถ้ามีปัญหาด้านการเงินขอให้เข้าหาผู้ใหญ่นะจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักนะก็จะพบรักกับคนที่ช่วยเหลือเราเนี่ยแหละหรือพบรักกับคนที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่ยังอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าดวงชะตามีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นแต่ว่านะคะเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากเริ่มต้นยังไม่อยากทำอะไรนะคะทำให้เรื่องของโอกาสที่เข้ามาศูนย์เปล่านะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะปรับตัวเองนะคะแล้วก็พยายามผลักดันในเรื่องของพละกำลังหรือเพิ่มในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยคนที่เกิดวันศุกร์บางคนนี่อาจจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะก็คือไม่ได้มีคนให้การช่วยเหลือไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร นะคะ ไม่ค่อยมีคนรู้จักในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่านะโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับตัวนะคะ อย่าไปคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์ก่อน เราคิดในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงอ่ะ หรือต้องให้คนรู้จักซะก่อนนะคะ เพราะว่าเดือนนี้โอกาสมันเข้ามา แต่มันยังไม่ได้ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินน่ะ มันเป็นเรื่องของการสร้างชื่อเสียง หรือว่าทำให้คนรู้จักเราซะมากกว่านะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องปรับความคิดนะ อย่าไปคิดในแง่มุมลบๆอ่ะ บางทีเราคิดในแง่มุมที่ไม่ดีเท่าไหร่ มันทำให้เราดึงดูดพลังลบเข้ามามากนะ ก็คือ ขาดความเชื่อมั่นไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตำหนิตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่แย่มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นท้อได้แต่อย่าถอยนะ แล้วก็พยายามที่จะ วางแผนน่ะในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตให้ให้ดีมากขึ้น คือบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็แค่ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ก็คือทำอะไรที่มันเกิดความสดใสอ่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าสีสดใสหน่อยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้มีเรื่องของแรงดึงดูดให้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าจะส่งผลในในด้านดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ยังขาดมิตรขาดมิตรภาพ หรือไม่ค่อยที่อยากจะคบหาสมาคมกับใครด้วย นี่ต้องปรับนะ บางทีมันไม่คบหาสมาคมกับใครเลยเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะ ถึงชีวิตจะไม่ลำบากอะไรอะ่ะ อยู่ได้อะ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของการเงินหรือรายได้นะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะ ให้ให้มีเรื่องของการรู้จักคนมากขึ้นน่ะ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการเข้าสังคมให้เยอะหน่อยนะคะ เรื่องของการเงินเข้ามานะ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ได้เงินก่อนนะคะ หรือว่าการลงทุนก็ยังไม่เกิดกำไรแหละ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม ทำสวน อย่างเงี้ย ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องเตือนเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ ก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะ เพื่อนบางคนน่ะอาจจะนำปัญหาในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมต้องระมัดระวังงบบานปลายด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่โดดเด่นเลยนะคะ หลีกเลี่ยงไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่จะมีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยหวานชื่นเลยนะ นี่ต้องไปปรับกันให้มากๆนะคะ แล้วบางคนเนี่ยนะคะ บางทีไม่ได้ทำงานนะ ดูไพ่แบบนี้คนวันศุกร์เนี่ย อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆ เราไม่ได้ทำงานนี่มองว่าถูกโฉลกนะ เพราะไม่ทำงานมันก็ไม่มีรายได้อยู่แล้วอะนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางบ้าง คือบางคนวางแผนอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ แต่เงินมันขึ้นห้าเหรียญน่ะ มันไปไม่ได้อะ มันเดินทางไม่ได้ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะติดขัดบ้าง หรือว่าไอ้การเงินหรือปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย มันยังทำให้เราไปเริ่มต้นนะ หรือสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือสร้างโอกาสให้กับตัวเองยากหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสนะ ฉะนั้นอดทนนิดนึงนะคะ มองว่าพอเข้าไปสู่ในช่วงนะคะ ปลายเดือนไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ถือว่าส่งผลในด้านดีนะ การทำงานจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ไปสอบสมัคร สัมภาษณ์ หรือแม้แต่คนที่สอบบรรจุต่างๆ คัดเลือกนะคะ คนที่รอการโปรโมทนี้ถือว่าจะได้นะ ความสำเร็จเข้ามาแล้วนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการขอชิงทุนต่างๆนะคะ อันนี้ถือว่าเกิดความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็การเรียนเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่อาจจะมีข่าวดีด้านการเงิน บางคนมีการเงินมาจากการฟ้องร้องคดี บางคนมีการเงินมาจากมรดกอ่ะ หรือมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการถูกฉลาก มีเรื่องของรายได้การเงินที่มาจากการออมอ่ะ อันนี้ก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะ เป็นความรักที่ถูกทำนองคองธรรมนะ เป็นไปตามประเพณีเลยนะคะ หรือว่าคบหากันอย่างจริงจังแหละ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาบางคนเนี่ยวางแผนจะแต่งงานและคุยเรื่องสินสอดทองมั่นนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นคู่กันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ก็จะเคลียร์ใจกันได้และให้และรับอย่างเท่าเทียม บางคู่เนี่ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่เรื้อรังมานานนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คืออาจจะมีเรื่องของ ปัญหาที่สิ้นสุดลง มีการเคลียร์ใจกัน มีการแก้ไขปัญหาได้อย่างลงตัวทุกๆเรื่องนะ แล้วต่างคนต่างก็พึงพอใจด้วย บางคนมีปัญหากฎหมายด้านคดีความมาต้องนานนะคะ เดือนนี้สิ้นสุดจบแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่นะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุน เรื่องของการรอ ในเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าส่งผลดี บางคนเดินเรื่องของเอกสาร บางคนนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเดินเรื่องบางอย่างนะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกสายอาชีพเลย แต่คนที่ทำงานด้านกฎหมายหรืองานข้าราชการ อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ มองไพ่โดยรวมแล้วดีค่ะ ดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะเติบโต หรือจะมีคนเข้ามานะ ทำให้เกิดโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ ก็คือนะคะ วันจันทร์ค่ะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันศุกร์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ